เฮ้ยอ่านป้ายไม่ออกหรือไงเคท ทางสะดวกแล้ว หิวจัง เจนนิเฟอร์กำลังเคี้ยวอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรบนโต๊ะเลยนี่ นั่นไง เจนนิเฟอร์มีขนมเหรอ ว้าวสุดยอดของสุดยอด มีกระป๋องพริงเกิลเปล่าใช่ไหมวาดเป็นช่องแบบนี้ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออก อย่าลืมหาอะไรมาปิดกระป๋องด้วย คราวนี้มันก็เหมือนที่เสียบดินสอแล้ว เราก็ใส่ขนมลงไป แบบนั้นแหละ ยังเก็บฝามันอยู่ใช่ไหมตัดขอบมันออกและหย่อนลงไปเลย แบบนี้ก็จะใส่ดินสอไว้ด้านบนได้ ฉลาดใช่ไหมล่ะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะเคส สุดๆไปเลย
ยังมีอะไรที่เครียดไปกว่าการรอฟังผลสอบอีกไหม ดูพร้อมๆกันนะ โอเคไหม อะไรเนี่ย ฉันได้ F เหรอ เธอละเอมี่ เอาละเควิน เธอคงรู้นะว่าต้องทำยังไง ถึงเวลาต้องใช้เทคนิคเปลี่ยนตัวอักษรซะแล้ว เชื่อหรือเปล่าว่าคุณจะได้ A ในการสอบง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ เพียงแค่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการตบตานิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องห่วง เรายังมีเทคนิคล้ำๆแบบนี้อีกเพียบที่จะช่วยให้การเรียนของคุณง่ายขึ้น
ถึงคาบเรียนสุดท้ายสักที โอเคมาลุยกันก่อนอื่นฉันต้องการพวกนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยไม่นะเอมมี่กำลังเดินมาระวัง โถเอ้ยเธอล่วงลงไปซะแล้ว นี่เธอกำลังวางแผนจะฆ่าฉันหรือไงอ่ะ โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่เป็นไร อันที่จริงฉันรู้วิธีจัดการปัญหานี้ มีขวดเปล่าๆเหลืออยู่เยอะแยะใช่ไหมใช้มีดตัดตรงส่วนข้อขวดออกไป ระวังมือด้วยล่ะ จากนั้นนำซิปมาและรูดมันลงไปครึ่งหนึ่ง ที่ฝั่งหนึ่งให้ยิงกาวร้อนลงไป ระวังอย่าให้โดนมือนะ ก่อนที่มันจะแห้งให้ติดซิปที่มีกาวลงไปที่ด้านในของขวดที่ตัดไว้ ติดกาวที่ซิปให้ทั่วและแปะลงไปด้านในขวดให้เป็นแบบนี้ ทีนี้คุณก็จะได้กล่องดินสอสำหรับเอาไว้ใส่ปากกาหรือเมจิกต่างๆได้แล้ว และมันก็จะได้อยู่เป็นที่เป็นทางสักที อยากยืมปากกาแม่ลิลลี่ โหยน่ารักสุดๆเลย ขอบใจนะ ทำไมจะต้องเสียเงินซื้อกล่องดินสอแพงๆ ในเมื่อคุณก็ทำเองที่บ้านได้
ว้าว เกมนี้มันสุดๆไปเลย อุ๊ปส์ ขอโทษครับ ผมจะเก็บมันเดี๋ยวนี้เลย ดูเหมือนว่าเธอจะต้องเก็บเกมพวกนั้นไว้เล่นหลังเลิกเรียนแล้วล่ะ เว้นแต่ว่า ฉันมีไอเดียเจ๋งๆละเอมี่ จะว่าอะไรไหม ถ้าฉันขอใช้เทคนิคเดิมๆที่เราเคยทำมาก่อน ถ้าคุณต้องการดูวิดีโอในห้องเรียน ลองขอความร่วมมือจากเพื่อนที่นั่งข้างหน้าคุณดู เพียงแค่สอดเคสมือถือเข้าไปใต้เสื้อของเพื่อนแบบนี้ จากนั้นก็ใส่มือถือเข้าไปในเคสที่อยู่ใต้เสื้อ ทำให้แน่ใจว่ามันแน่นดีแล้ว เฮ้ อะไรน่ะ เอาแบบนี้จริงๆเหรอเควิน แต่อย่าลืมไปล่ะว่าเพื่อนของคุณติดอยู่กับมือถือคุณด้วย และอย่าลืมระวังเรื่องเสียงด้วยล่ะ ไม่งั้นเดือดร้อนอีกแน่ เควิน นั่นเธอทำอะไรน่ะ ฉันไปดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น เร็วเข้าซ่อนหลักฐาน โอ้ คุณครูแอปเปิลบีมาทำอะไรตรงนี้หรอครับ เกือบแย่แล้วไหมล่ะ โอเคเอมี่ ปลอดภัยแล้ว คิดไม่ออกเลยว่าแต่ละวันจะผ่านไปโดยไม่มีหมากฝรั่งได้ยังไง คุณคงอาจรู้ดีอยู่แล้วว่าการเคี้ยวเจ้าพวกนี้ในห้องเรียนมันยากเย็นขนาดไหน ใช่แล้วรสโปรดฉันเลย 1 2 3 ตูม โอ้ยลิลลี่ เธอทำฉันสะดุ้งเลย ถ้าได้สักชิ้นแล้วฉันจะยกโทษให้เธอ นี่เควิน จะหยิบหมากฝรั่งฉันไปเฉยๆแบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าคุณอยากจะซ่อนมันฝรั่งพวกนี้แล้วก็คำตอบอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น ถ้าคุณมีปากกาไฮไลท์แท่งใหญ่ๆอยู่แล้ว หยิบมันขึ้นมาและตัดปลายมันออกแบบนี้ จากนั้นติดกาวร้อนลงไปที่ปลายปากกาที่ตัดออกมา แล้วนำไปติดกับหมากฝรั่งแท่งโปรดของคุณ ปริ้นโลโก้ปากกาไฮไลท์ลงบนกระดาษสีและนำมาติดไว้ แค่นี้คุณก็ซ่อนหมากฝรั่งได้แล้ว และก็จะไม่มีใครรู้ว่าปากกาไฮไลท์ของคุณที่แท้มีหมากฝรั่งซ่อนอยู่ข้างใน เก็บไว้เป็นความลับระหว่างเราสองคนละกันเนอะ นี่ลิลลี่เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่หรอ อยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นมีอยู่บนโต๊ะเลย ก็แง่ล่ะ นายไม่มีทางรู้หรอกว่ามันอยู่ในปากกาไฮไลท์นั่น แต่ถ้าเขารู้เขาคงจะไม่เสียใจนะ ว่าไหม
อยากแอบกินขนมใช่ไหม ถ้างั้นระวังเสียงเปิดซองให้ดีนะ เห็นไหมล่ะ ว้าวใจเย็นเพื่อนๆ เหลือแค่นี้เอง เจนนิเฟอร์ แถมยังซวยโดนจับได้อีก เฮ้ย ฉันเอามันมาห่อแบบนี้ได้นี่นา สีเทียนนี่เป็นอะไรที่เหมาะกับการซ่อนขนมแบบนี้จริงๆ แค่ใช้กระดาษห่อของมัน พอดีเลยเห็นไหม ตราบใดที่สีมันแมทช์กัน คุณก็จะรอด ทีนี้ครูก็จับไม่ได้แล้ว แค่อย่าลืมบอกเพื่อนข้างๆด้วยล่ะ แหวะ โทษทีนะเคท ว้าวลิลลี่หวังว่าเธอจะคาดเข็มขัดนิรภัยขณะที่ขับรถด้วยนะเฮ้ยหนังสือของฉันโถเอ้ยอ่านถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เธอนี่จริงๆเลยลิลลี่ รู้สึกผิดเลยใช่ไหมล่ะลิลลี่ น่าจะมีอะไรที่พอช่วยเธอได้นะและนั่นก็คือคลิปหนีบกระดาษนั่นเอง นำคลิปหนีบกระดาษแบบนี้มาพับปลายเข้าไปด้านใน ให้เป็นรูปกากบาทแบบนี้คุณสามารถทำแบบเดียวกันนี้กับคลิปหลายๆสี โอ้โหน่ารักจังนี่เอมี่ดูอะไรนี่สิ เจ้าพวกนี้จะช่วยให้เธอรู้ว่าอ่านไปถึงหน้าไหนแล้วดูสิเหมือนรูปหัวใจเล็กๆเลยใช่ทีนี้ก็หมดปัญหาแล้วและฉันก็ทำให้ตัวเองด้วยล่ะ เมื่อถึงเวลาทบทวนบทเรียนเราจะต้องทำทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบ และการใช้ปากกาไฮไลท์ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุด สอบคราวนี้จะต้องไปได้สวยแน่ๆ เฮ้ยฉันจะขาดน้ำเวลาอ่านหนังสือไม่ได้นะ ต้องไปเติมซะหน่อย อิ้ว ก็อย่างที่ฉันพูดนั่นแหละ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ เจนนิเฟอร์ไม่นะ การบ้านฉัน ปากกาไฮไลท์นั่นไม่ใช่ของเล่นนะเจนนิเฟอร์ เราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ใจเย็นนะเคทมะนาวเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะ ว้าวเธอทำได้ไงอะ มหัศจรรย์จริงๆเลย คราวหน้าลองวาดเส้นแบบนี้ดูสิจากนั้นก็รอดูผลลัพธ์ได้เลยมะนาวเนี่ยช่วยคุณได้จริงๆ เจ๋งใช่ไหมล่ะ แค่อย่าเผลอเอาไปใส่ในน้ำดื่มของคุณอีกก็แล้วกัน
เฮ้อดัมเป็นไงมั่ง ไงล่ะนะ เธอดูเศร้าจัง เป็นอะไรไปหรอ ดูเหมือนอดัมจะสอบตกในการสอบครั้งสำคัญเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วฉันก็ตั้งใจเรียนมากเลยนะ อยากให้ฉันช่วยแก้ไขไหมจ๊ะ มาสิ ส่งกระดาษมาเลย มากำจัดเจ้าตัว F นี่ออกกันดีกว่า คุณรู้ไหมว่าคุณขจัดหมึกสีแดงออกไปได้ด้วยการปาดที่ยืดผมทับไปแบบนี้ ดูดีขึ้นนี่ เป็นไงมั่ง แบบนี้ทำให้อารมณ์ขุ่นมัวของอดัมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ไหม อุ้ยเยี่ยมไปเลยลาน่า การเรียนก็เหมือนกับศิลปะสำหรับบางคน และมีวิธีสนุกๆหลายวิธีในการทำให้การอ่านหนังสือที่น่าเบื่อดูน่าสนใจขึ้นมาได้นิดนึง ฉันขีดเส้นใต้ข้อความตลอดเลยแหละ ไม่อยากจะบอกว่ามันดูน่าเบื่อสุดๆ ปากกาไฮไลท์อะไรกันน่ะ โอเค ฉันจะหยดความรู้เข้าหัวเธอแล้วนะโซเฟีย แค่ใช้ปากกาไฮไลท์สีเหลืองแบบนี้ และจิ้มปากกาไฮไลท์สีอื่นๆลงไปที่หัวปากกา ทำได้มากสุดถึง3สี เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้ ลองใช้ดูสิ ว้าว มันดูอย่างกับสายรุ้งแสนสวยทำให้ชีตวิชาวิทย์อันนี้ดูสดใสขึ้นมาเลย ใช่แล้วปากกาไฮไลท์ด้ามนี้ทำปากกาด้ามเก่งของฉันหมองไปเลย จู่ๆการเรียนก็ไม่ได้แย่อย่างที่เคยอีกต่อไป